สิงคโปร์นะคะ คือปื้มอะตั้งใจมามาก ๆ แต่ประเด็นคือตอนนี้ปื้มโดนโกงค่ะ แล้วก็ไม่สามารถเข้าคอนเสิร์ตเทเลอร์ได้ ตามที่ปื้มตั้งใจไว้เพราะ หนึ่งคนในนั้นอะ seat อะมันจะมีเลข3233คือของ ปื้มกับพี่สาใช่ไหม คือพอเราอะสแกนไปปุ๊บ
เข้าไป
มันไม่ได้ก็คือมีคนใช้ไปแล้ว ซึ่งคนที่สแกนเข้าไปแล้วคืออยู่ตรงนี้ แล้วพอคนอะพยายามที่จะสแกนเข้าไปเยอะๆอะใน seat ที่นั้นอะเขาก็เลยเชิญออก
หลาย
หมดเลย ดังนั้นคือตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ปื้ม หรือว่า พี่เขาคือมันโดนกันมากกว่า8คนอะทุกคน คือแบบอันเนี้ยคือแบบร้านนั้นอะตั้งใจทำจริง ๆ คือปื้มมาบอกก่อนว่าปื้มมาเนี้ยปื้มซื้อบัตรมานะคะปื้มกดเองไม่ได้ เพราะว่าปื้มพยายามกดเองแล้วปื้มได้คิวที่ร้าน9
เราอ่ะซื้อจากร้านเดียวกันทั้งหมดเนาะอันนี้เราซื้อร้านเดียวกันทั้งหมด
ใช่เราซื้อจากร้านเดียวกันทั้งหมดคือเราอ่ะกด
ข้างหลังด้วย
คือเราอ่ะกดบัตรไม่ได้แต่ว่าเราก็เลยมาก่อนแล้วเราอ่ะสามารถสแกนเข้าบัตรได้แสดงว่าบัตรอ่ะมันเป็นบัตรจริง
ใช่ ใช่ มันบัตรจริงแน่นอนเข้าไปได้แต่ว่า
แต่ บัตรอ่ะมันที่มันซ้ำกัน
ที่มันซ้ำกันเยอะมากเยอะคือซ้ำกันเยอะมากคราวนี้ด้วยความเป็นการจัดการของ
อันเดิมเลย
Ticketmaster ที่สิงคโปร์เขาก็เลยแบบ ไม่ไปหมายถึงว่าปกติธรรมชาติหมายถึงว่าถ้าคนแรกเข้าไปได้คนที่สองเขาก็จะบอกว่าสแกนซ้ำก็คือที่อื่น ว่าสิงคโปร์ไม่ใช่คือเขาเชิญเข้าไปแล้วก็เชิญออกมาเลย
เขาบอกว่ามันละเมิดสิทธิ์
ทั้งหมดว่ามันละเมิด
ละเมิดสิทธิ์เลย
มันละเมิดสิทธิ์ทุกคน
ว่ามันแบบ not fair everyone
เขาบอกเลยว่า it's not fair for everyone แล้วก็แบบ cancel ตรงนั้นก็คือเป็นที่ว่างไปเลย cancel ไปเลย
กี่ที่ไปเลย คือหมายถึงว่ามันมีที่32 33 34 35ใช่ปะซึ่งคนขายอ่ะมันฉลาดแล้วก็เอา32 33มาขายอย่างเงี้ย แล้วก็34 35ขายอย่างเงี้ย แล้วมันก็วนขายไปขายมาแล้วทุกคนพยายามที่จะสแกนบัตรเนี้ยเข้าที่นั่งนั้น แต่มันก็สแกนไม่ได้ เพราะคนมันแบบ
แล้วคนที่ซื้อหลังๆอะค่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเกตเปลี่ยนชื่อ
ตรงนั้น แล้วมันสามารถเปลี่ยนเกรดเปลี่ยนชื่อตัดแปะอะไรมั่วไปหมด
ตอนนี้แบบหลายแสนแล้วอ่ะที่มันเสียหายแล้วร้านไม่ตอบด้วยนะตอนนี้ร้านไม่ตอบ
แต่ว่า แล้วเราตอนซื้อแจ้งเราด้วย ดูเราด้วยว่าเป็นชื่อเดียวกับเจ้าของร้าน
ใช่
เดียวกัน
มีบัตรประชาชน หมดคำจะพูด